แจกสูตรสล็อตฟรีครับพร้อมเข้ากลุ่มรับเพียง 50 คนเท่านั้นนะครับย้ำว่าฟรีนะฮะตัวนี้ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับดูนะฮะตัวนี้ผมจะ ให้ท่านดูสูตรนะฮะเป็นสูตร ที่แฮ็กเข้าไปกับสล็อตหลายๆค่ายไม่ว่าจะเป็น SA Joker นะเดี๋ยวดูที่ห้อง 94% ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะไปดูกันก่อนนะครับตรงนี้ผมเลือกห้องที่สูตรบอกว่า 94% นะเลือกห้องตรงนี้ไปเลยนะจะบอกว่ามีสูตรกับไม่มีสูตรมันดีและแตกต่างกันยังไงนะปกติสายปั่นนะครับบอกว่าปั่นแล้วปั่นอีกไม่เคยได้เลยนั่นแหละฮะคือปัญหานี่คือนะครับตัวช่วยนะครับ ที่ดีที่สุดในปี 2020 เลยนะฮะผมบอกว่า อันนี้อาจจะช่วยให้ท่านนะครับ เลือกห้องที่มีโอกาส big win นะครับมากที่สุด ห้องไหนที่เกิน 90% ขึ้นไปท่านสามารถเลือกและเล่นได้เลยเดี๋ยวดูครับ ผมเข้าไปแล้วนะฮะเป็นค่ายของโจ๊กเกอร์นะครับตรงนี้เดี๋ยวจะดูนะครับ ทุนเพียง500 บาท นะฮะทุนเพียง500 บาทปกติเนี่ยเราเล่นอยู่แล้วใช่ไหม300ถึง500 บาทนะครับก็ใช้เครดิตตรงนี้เลยครับ นะในการหมุนเล่น ถ้านะครับเราไปเล่นบาคาร่าเนี่ย นะครับ500 บาทนะครับเล่นผิดไป1เปิดหมดเลย นะโอกาสที่จะได้หายไปเลยนะครับแต่ตรงนี้ครับหมุนไปที่25 บาทนะครับ25 บาทนะครับมาดูกันว่า สูตรที่เราใช้เนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวช่วยให้เราจริงหรือเปล่านี่ครับเดี๋ยวหมุนไปก่อน นะสำหรับคนที่ทุนน้อยๆนะครับ ลองคิดดูนะครับ ปั่นไม้ละ25 บาทได้โบนัสทีเนี่ย เกือบ 1,000 เลย แต่ถ้าไปกดบาร์นะครับผิด1ไม้เนี่ยอย่างที่บอกไป อาจจะหมดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูก่อน ถ้ามีสูตรอยู่แล้วเนี่ยหาเงินกับสล็อตไม่ยากเดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวดู ว่าจะได้หรือเปล่า นี่ครับมาแล้ว หมุนที่25 บาทนะครับ25 บาทเท่านั้น นี่ฮะ300 500 ทุน น้อยๆ ก็มีโอกาส big win นะฮะดูครับหมุนไปโอ้ยังไม่มาครับ ดูนะครับดูไปด้วยกันเลย ย้ำอีกทีครับมาเลยครับมาเลยครับ mega win ครับมาแล้วฮะขึ้นไป50 60 70 80นะครับขอสักเท่าไหร่ขอให้ได้ทุนเราอ่ะขอให้ได้ทุนเรา500ได้ไหมเกิน500ไหมดูครับดูครับขึ้นไปแล้ว200นะครับ240 250 270ครับย้ำนะครับว่าผมนะครับแจกฟรี แจกฟรีนะครับใครได้แล้วนะครับมาคอมเมนต์ด้านล่างโพสต์นี้ด้วยครับว่าได้รับสูตรนี้แล้วนะแล้วก็กลุ่มก็ฟรี วันนี้ ใครที่มีปัญหาอยู่ที่เล่นเองแล้วไม่ค่อยได้นะครับไม่เคยได้ big win หรือบวกเลยลองเอาไปใช้ดูมันจะดีกับท่านนะฮะและท่านจะได้เงินออกมาดูครับ นี่ฮะดูครับ700เกินไปแล้วนะครับเกิน500ได้มา790 บาท นะฮะ ลงทุนไปที่เท่าไหร่500 บาทครับได้กลับมา 1,370 บาทก็ถือว่าโอเคครับนี่ฮะรับเงินไปเลยง่ายๆครับแค่มีสูตร